สวัสดีครับครับสู่การรีวิวเกมซ่อนในตู้เสื้อผ้าหลบหนี ซึ่งเราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ใช้ได้ อืม ใช้ได้เลย ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับไหนมาลองรีวิว คนเล่นดูสิ เกมดีมากครับ ผมเล่นครบทุกด่านเลยครับ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ด้วยความเกมที่มันโฆษณา มันก็เลยมาความตรงปกเกม และน่าดูเกมน่าจะสนุกเหมือนหน้าปกเลย อู้ น่าจะดีเนี่ย ไป เราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับ และก็คือหน้าปกของเกม ซึ่ง เราจะต้องเล่นเป็น เรามีสอง รูปแบบพวก นั่นคือเราจะเล่นเป็นคนวิ่ง หรือว่าคนหาก็ได้ หามาผมจะเล่นเป็นคนหา ไม่มีอะไร อ่ะแต่การเกมนี้ก็คือ ผู้ที่หานั้นจะเป็นต้องฆ่าทุกคนให้ครบห้าคนให้หมด อืม สแคตเปล่า ซึ่งบอกเลย อืม อืม เก็บสอง เออ ลูกเล่นเยอะว่ะ อืม นี่นี่ชนะครับ ชนะหมดครับ และนี่ก็คือภารกิจของเกมของผู้หา นะครับ ซึ่งเราก็จะผ่านครบหมด ไหนดูสิ เอาล่ะไหนเรามาดู chapter สอง คราวนี้เราจะเป็นคนซ่อนกันดูครับ มา ภารกิจของเรานั่นคือการทำ ภารกิจจากนั้น รอดจากชีวิตนี้ให้ได้หนู เกมแสนจะง่ายง่ายจังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันล่าผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันล่าผมแล้ว มันล่าผมแล้ว ตอนนี้ให้ผมนั้นทำภารกิจคือการโยกคันโยกกันนะครับ และภารกิจสุดท้ายคือหนีออกจากที่ โอ้โห กลายเป็นศพเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชม ช่วยแล้ว แล้วก็สไลด์ไปดีครับ จะรออะไร โอเค เราต้องรีบหนีกันแล้วนะครับ โอเค เราจะเปิดกุญแจตรงนี้ และจากนั้นเราก็จะลงลิฟต์ไปเลย ลิฟต์เลื่อนบันได โคตรง่ายเลยครับ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม โคตรง่าย เอาละนะ วันนี้เราจะเป็นคน หา โอ้ สีสวยดีนี่หนู ขอจับหน่อย ถ้าจะเดินตาม ไงหนู จะทำอะไรยุอืม เรียบร้อย อ๋อซ่อมไฟ อืม ไอ้พวกทำอะไรอยู่ สับสวิตช์เหรอขอไปด้วยดิ เฮ้ยขอไปด้วยเออว่าแต่นี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยขอไปด้วยอืม เรียบร้อยโอ้โหมาทำไม เออลืมไปเลยนะครับถ้าเหลือคนสุดท้าย เราก็จะสามารถ เราก็สามารถมองเห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นได้หลังจากนี้ อ่า แล้วเราก็ชนะ ง่าย เอาล่ะไปแมปต่อไปกันดีกว่าโอเคเราเป็นคนซ่อนกันนะครับ อ่ะโอ้สีสวยดีนี่ผมก็สวยเหมือนกันนะครับอืม ภารกิจที่เราต้องทำ อยู่ตรงนู้นโอเค ไหนดูสิภารกิจที่ ดูสิภารกิจที่ใช้ต้องทำอ๋อไหนดูสิหนี ไม่หนีแล้วจะทำไมครับ เอาไงเพื่อนเอ็งไปไหนอ่ะ อืม เจเหรอ เอาล่ะ เราไปโอ้ เหมือนชื่อคนยังไงไม่รู้ฮะ เห็นแล้วเนี่ย ให้พวก ไปไปกันนะ โอ้ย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 มันล่าฉันอยู่โอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ก็มาดีครับเออถ้าโดนตรง อย่าเลย ไปเลยมีเวลาจำกัดห้า สี่ไปกันดีกว่าครับสามโอเค แล้วผมก็รอด มาไปแบบต่อไป เอาล่ะทีนี้เราจะเป็นคนหา เอาล่ะอู้ทำไมสีสวยจังวะ สงสัยเราต้องซื้อ skin ใหม่ซะละ ไง พวก ขอไปด้วย ฉันเสียนี้แล้วนะ เอ็งก็ด้วยคนเอ็งก็ด้วยไอ้พ่อหนุ่มลาวาไง ไงพ่อหนุ่มครึ่งมินเนี่ยน คนสุดท้าย โอ้โห โดนดัก เฮ้ย กินเป็นหัวลำโพงน่าสนใจน่าสนใจนี่ มาเราไปแบบต่อไปกันดีกว่าเอาล่ะวันนี้เราจะมาเป็นคนซ่อนกันและนี่ก็คือ skin ระดับจักรวาล ดูสิ ภารกิจแลดูยากขึ้นแล้วเนี่ย ไปกันต่อ ฉันสงสัยนี่มานานแล้วอันนี้มันคืออะไร ช่างเถอะ ใช่มะ โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเรา สวยแล้วเรา เออพวกเพื่อนรับแผนด้วย เพื่อน เอ็งเป็นไงมั่ง เรียบร้อยตายกันหมดแล้วถ้างั้นผมออกแล้วกันนะครับ skill ระดับจักรวาลระดับชาติ เนี่ยแล้วก็ผ่านแบบง่ายได้ไปกันดีกว่าเอาละวันนี้เราจะมาเป็นคนหาแต่รอบนี้เราจะเป็นคน หากันดีกว่ามาเราจะเป็นนี่ Freddy Fazbear อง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 ไปพอเลยไป เออ Freddy Fazbear อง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 นี่คือ Freddy Fazbear อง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 โอ้ ดึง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  ตัวเหนื่อย เดี๋ยวคนสุดท้ายสักที ตูคือเฟสบีฟาสแบร์อืมนี่ไงเฟรดดี้โชว์กล้ามไปหน่อยเป็นไงล่ะ นี่ไงความน่าเกรงขามของเฟรดดี้ฟาสแบร์เอาละในเมื่อเราผ่าน chapter หนึ่งไป chapter สองกันดีกว่า อยู่ล็อก นี่มี chapter สองแล้วนี่เราจะเป็นคนซ่อนกัน ให้ดูสิ โอ้ โอ้นี่มัน Siren Head นี่ครับ เออก็มีลูกเล่นเยอะดีอะ แต่อยากให้เกมมันเพิ่มความระดับความยากระดับสูงไปเลยหรือไม่ก็เพิ่มภารกิจเออ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อีคาคือเรื่องไงวะโอ้โห ช่วยด้วยอืม เดี๋ยวดูสิ โอเคช่วยสักทีโอเค เออเฮ้ย Siren Siren อย่าอย่า Siren Head Siren Head Siren Head เห็นว่า Siren Head เออ Siren Head ไม่เห็นวะ Siren Head Siren Head อา Siren Head โอ้โห ศพจมกับกองกับน้ำเลย ทางอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย Siren Head ครับ Siren Head ใจเย็นครับไปแล้วครับอืม งงกับทางเลย ไปไปแบบต่อไปกันดีกว่าเอาละครับวันนี้ เราจะเป็นแกรนนี่กันนะครับซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมแกรนนี่มานานแล้วในเมื่อเรานั้น คิดถึงเกมแกรนนี่เราก็ต้องเล่นเป็นแกรนนี่เองซึ่ง มาเล่นเป็นแกรนนี่กันดีกว่ามา หลานจ๋าฉันพร้อมที่จะเลี้ยงเด็กแล้วจ้ะ เอาละหลานหลานใครอยากให้ยาย อย่างเราเนี่ยดูแลกันมั่งเอ่ย เอาสักกระเบืองตีเลย นี่เด็กดื้อต้องโดนสักกระเบืองของคุณยายตี เองก็ด้วยต้องโดนสักกระเบืองของคุณยาย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อืมช่าง โอ้ นี่โดนสักกระเบืองเป็นไงอะ ไงเจ้าหลานรัก เจ้าอยากโดนสักกระเบืองตีหรือเปล่า ถ้าหลานอยากโดนสักกระเบืองตีขนาดนั้น เดี๋ยวหลานจะช่วยให้นะหลานรัก เอ้ย อืม นี่ยายสตรองแข็งแรง เออ เยี่ยมไปเลย เอาละเราจะกำลังจะไปแมปต่อไป มา ยูปิดอันล็อกกดได้ ให้ดูสิ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้เลยแล้วกันนะ โอเค ผมว่าพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับมันแกงใจคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ก่อนที่จะปิดคลิปเราเล่นตัวนี้กันดีกว่า เราจะเป็นซิกมากันดีกว่า อืม ดูกล้ามนั่นสิพวก มา เรามาเป็นซิกมากันดีกว่าหนู เฮ้ยหนูกินโปรตีนแม่หนู ถ้าไม่กินเดี๋ยวโดนหน้าเราฮะ นี่เออไม่กินโปรตีนก็โดนส้นตีนไปซะ เฮ้ยอยากกินโปรตีนของเราไหมพวก ไม่กินก็โดนส้นตีนไป เองก็ด้วยไม่กินก็โดนส้นตีน เองก็ด้วยโดนส้นตีน อืม จะไปไหนล่ะจ๊ะเจ้าหนุ่ม นี่ นี่นี่ ไม่กินโปรตีนก็โดนส้นตีนไปซะไอ้หนู บ๊ายบาย